สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนฟังก์ชันของ SONG นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือเพลงในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เราสามารถนะครับเปิดเป็นบรรยากาศได้ หรือว่าจะสามารถนำมาเป็นแบบฝึกหัดได้นะครับ ซึ่งเพลงทั้งหมดเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด 140 เพลง นะครับ อย่างที่บอกไปว่า 1 เพลงเนี่ยสามารถนำมาเป็นแบบฝึกหัดได้ 3 แบบฝึกหัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับผมกดปุ่ม SONG ครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ยเพลงที่ 1 จะเพลย์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้กด stop ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งระหว่างนี้เราก็สามารถเปลี่ยนโดยการหมุนตรงนี้ หรือว่าจะกดเป็น number ของ SONG ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเพลงที่ 6 แล้วกันนะครับผม ลองฟังดูครับ สังเกตว่าพอเพลงเนี่ยกำลังเพลย์อยู่นะครับ จะมีโน้ตนะครับ จะมีโน้ตแสดงขึ้นนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ซึ่งจะเป็นโน้ต มือขวานะครับ นะฮะ เป็นกุญแจซอลโน้ตมือขวาเพลงนี้ ซึ่งเราก็สามารถเล่นไปตามโน้ตได้นะครับ รู้สึกจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นเพลงนี้จะเล่นลักษณะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูเพลงนี้แล้วเข้าฟังก์ชันแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ วิธีการเข้าฟังก์ชันแบบฝึกหัดครับผม กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ LESSON ครับ หน้าจอตรงนี้จะแสดง LESSON แล้วก็เลข1นะครับ ลองเพลย์ดูนะครับ อันนี้ผมจะลองเล่นเป็นเมโลดี้ไปเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับผมก็คือ ถ้าเราเล่นโน้ตผิดนะครับผม ไม่ตรงเมโลดี้จะที่เรากดไปอ่ะมันจะไม่มีเสียงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบฝึกหัดของ Lesson 1 นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดู Lesson 2 กันบ้างครับ วิธีเปลี่ยนครับผม กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็กดปุ่ม Lesson ครับ ตรงนี้จะแสดงเป็น Lesson 2 นะครับ ลองมาเพลย์กันดูครับ นี่ผม stop ไว้ก่อน ซึ่งจริงๆ Lesson 2 ก็คือ ถ้าเราเล่นโน้ตผิดเพลงจะหยุดทันทีนะครับ จนกว่าเราจะเจอโน้ต ที่ถูกต้องนะฮะ แล้วเพลงมันถึงจะเพลย์ อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม โอเค ลองมาดู Lesson ที่ 3 ครับ กดชิปค้างไว้ครับ กด Lesson ครับ กด Start ครับ Lesson ที่ 3 นะครับผม จะมีโน้ตบอกเรานะครับ มีโน้ตบอกเราเลย อันนี้ก็จะเป็น ซึ่งถ้ากดผิดกดถูก Lesson ที่ 3 เนี่ย ก็จะไม่หยุดนะฮะ ก็อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับผม สำหรับฟังก์ชันของ SONG แล้วก็ Lesson นะครับผม ก็ จะมีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ